สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SBW Channel รายการข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ รอบรั้วเหลืองฟ้าโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม พบกันวันนี้วันศุกร์ที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับกระผมนายนราธิปมาปงครับ ในวันนี้เรามีข่าวที่จะมาประชาสัมพันธ์ดังนี้นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ได้จัดสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี โท เอก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องโสตทัศนูปกรณ์ อาคาร เจ็ด โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โดยมีนายทวนเที่ยงเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม เป็นประธานในพิธีเปิด
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการทวนเที่ยงเจริญนะครับ สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ ต้องขอถามกันเลยนะครับว่ารู้สึกยังไงครับที่เห็นลูกเหลืองฟ้าของเราเนี่ยเข้าร่วมในการสอบธรรมศึกษาครั้งนี้ครับผม
ที่จริงแล้วงานด้านคุณธรรมเนี่ยหรือการสอบธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะและมีประโยชน์นะอย่างน้อยก็เป็นตัวที่บ่งชี้ตัวหนึ่งที่บอกว่าลูกเหลืองฟ้าของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับงานด้านคุณธรรมนะครับก็ค่อนข้างจะรู้สึกดีมากเลยที่ที่เห็นของนักเรียนเราใส่ใจแล้วก็ ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็มีอะไรจะฝากกับลูกเหลืองฟ้าที่จะมาสอบธรรมศึกษาในปีต่อไปไหมครับ
คือถ้าเราดูตามจำนวนเนี่ยในขณะที่เรามีเด็กหลายพันคนเนี่ยเอาละส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเด็กที่ได้สอบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้สอบหรืออาจจะยังยังยังไม่ได้คิดตัดสินใจก็ยังขอฝากไปยังลูกๆเหลืองฟ้าทุกคนว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าการกิจกรรมการสอบธรรมศึกษาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดีมากอยากให้ลูกให้ความสำคัญแล้วก็เข้ามาร่วมสอบมาร่วมวัดความรู้ในด้านคุณธรรมมากๆขึ้นนะครับทุกปีทุกปีครับ
ครับผมขอบคุณผอมากๆครับขอบคุณครับ
และพระครูสันตะจิตตากร เจ้าอาวาสวัดสารแดง เจ้าคณะตำบลนาโฉง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับคุณครูที่เป็นหัวหน้าการจัดสอบธรรมศึกษาครั้งนี้นะครับคุณครูรัชพล ลานตวนครับสวัสดีครับ เริ่มแรกเลยนะครับคุณครูรัชพลครับคุณครู เอ่อมีความรู้สึกยังไงครับกับการที่ได้เห็นนักเรียนโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมเนี่ยให้ความสำคัญกับการสอบครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจกับความสนใจของเด็กๆยุคใหม่นะครับเราก็จัดกิจกรรมนี้สอบมาตลอดทุกๆปีแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากเด็กๆของพวกเราทุกๆปีปีนี้ก็เช่นกันนะครับก็รู้สึกภูมิใจที่เยาวชนหรือว่าเด็กๆนักเรียนเนี่ยยังให้ความสนใจเรื่องธรรมะซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากจะ <laughs> ให้ความสำคัญเท่าไหร่แต่ว่า เด็กกลุ่มนี้ยังให้ความสนใจอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามแล้วก็ถือว่าดีใจด้วยกับความสนใจของเด็กๆสระบุรีวิทยาคมครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้คุณรัชพลเล่าถึงประวัติการสอบธรรมศึกษาในโรงเรียนของเราหน่อยได้ไหมครับ
ครับโรงเรียนของเราก็มีนโยบายให้นักเรียนเนี่ยที่ยังไม่จบ ธรรมศึกษา ทุกระดับชั้นเนี่ย สอบสมัครสอบด้วยความ สมัครใจด้วยตัวเอง ไม่มีการบังคับให้สอบก็ ก็เราก็สอบมาตลอดทุกๆปีนะครับมีมาตั้งแต่ยาวนานมาแล้วนะครับก็เพื่อเป็นการวัดภูมิความรู้ของนักเรียนที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วแล้วก็ลองวัดภูมิความรู้ว่าจะได้ความรู้อะไรบ้างจะได้เข้าใจอะไรบ้างแล้วก็อีกประ, ประการหนึ่งก็คือเขาก็จะได้เกียรติบัตรพาดชั้นจากชั้นตรีเป็นชั้นโทชั้นโทเป็นชั้นเอกก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจซึ่งโรงเรียนเราก็ทำมาตลอดทุกปีการศึกษานะครับ
แล้วก็ขอถามถึงจุดมุ่งหมายของการสอบครั้งนี้ครับว่าจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ในการสอบครั้งนี้คืออะไรบ้างครับ
คือเรื่องนี้ต้องต้องบอกก่อนว่าหลักการสอบธรรมศึกษาก็เป็นการวัดภูมิความรู้เขาเรียกว่า เมื่อเราศึกษาเขาเรียกว่าปริยัติ เราก็ต้องวัดความรู้ว่าความรู้ในด้านปริยัติเนี่ยผ่านหรือไม่เมื่อได้ความรู้เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปปฏิบัติ นะได้เอาไปปฏิบัติเขาเรียกว่าปริยัติปฏิบัติเมื่อปฏิบัติเสร็จบังเกิดผลบรรลุผลเราเรียกว่าปฏิเวท เราเรียกว่าปฏิเวทนะครับเพราะฉะนั้น จุดมุ่งหมายก็เพื่อ ทราบภูมิความรู้ของนักเรียนว่าในหนึ่งปีการศึกษาที่เคยเรียนเคยผ่านไม่ว่าจะครูสอนหรือจะศึกษาเองว่าได้ความรู้อะไรบ้างก็ถ้าผ่านก็จะมีเกียรติบัตรให้อันนี้ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณครูรัชพลฝากถึงนักเรียนลูกหลวงฟ้าที่จะทำการสอบธรรมศึกษาในปีถัดๆไปด้วยครับ
ครับก็สำหรับปีนี้อาจจะจำนวนยังน้อยอยู่เนื่องจากว่าการประชาสัมพันธ์เราเนี่ยอยู่ในช่วงของ ปิดภาคเรียนแล้วก็สถานการณ์ของโควิดด้วยก็การประชาสัมพันธ์แล้วก็เราก็สมัครออนไลน์ปีนี้ก็ค่อนข้างจะยังไม่มากเท่าที่ควรเหมือนปีที่ผ่านมาก็ฝากนักเรียนที่พลาดโอกาสที่ไม่ได้สอบในปีนี้ก็เห็นหลายคนมาบ่นว่าอยากจะสอบแต่ว่าสมัครไม่ทันก็ขอให้ ปีหน้าเอาใหม่ก็ยังมีเวลานะครับก็ยังปีละหนึ่งครั้งก็ถือเป็นการวัดภูมิความรู้ไม่ได้สายเกินไป ครับ
ก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับ ในเรื่องของการสอบแล้วก็อื่นๆนะครับ ได้ทางเพจของกลุ่มสาระสังคมโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะครับ ขอบคุณคุณครูรัชพลมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม SBW Channel มาโดยตลอด อันหนึ่ง ทุกท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม และช่องทาง YouTube SBW Channel สำหรับวันนี้กระผมนายนราธิปมาปง ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ